ที่นหนทางนี้ทางนี้ได้ข้านปวะสายสายมางสาจังดะพวนี้จะกันนะเ้ไม่ช่ีดียวไมยมีมาเนาะม่เคยมีห้าเถินนี่เลยนะ